ในขณะที่เรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ยังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ เจ้าหน้าที่เขารับแจ้งว่ามีการแจกเงินกันด้วย โดยทางตำรวจบอกว่าจับกุมผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นหัวคะแนนพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนำเงินไปซื้อเสียงชาวบ้านที่หมู่1ตำบลหนองโนอำเภอเมืองมหาสารคาม ก็เลยไปตรวจสอบดูค่ะ พบผู้ต้องสงสัย1รายชื่อว่านางทองพูนศรีโยไวยพร้อมธนบัตรฉบับละ100 บาทเย็บเป็นปึกปึกละ400รวมแล้วเนี่ย 6,400 บาท แต่ว่ายังไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงกับผู้สมัครรายใด ไปตรวจค้นในรถต้องสงสัยอีกคันหนึ่งเนี่ยนะคะ พบเงินอีก 390,000 บาท มีปืนแล้วก็ลูกกระสุนด้วยนะคะ แล้วก็พบสมุดบัญชีรายชื่อของหัวคะแนน และรายชื่อเจ้าบ้านอีก1เล่มค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็พอจะทราบแล้วนะคะ ว่าเกี่ยวพันกับผู้สมัครรายหนึ่ง แต่ทางพรรคการเมืองที่ผู้สมัครรายนั้นสังกัดอยู่เนี่ยบอกว่าถูกกลั่นแกล้งนั่นเองค่ะ
ค่ะช่วงนี้การแข่งขันดุเดือดนะคะระหว่างพรรคการเมืองต่างๆนะคะก็เลยทำให้กกต.เนี่ยตอนนี้ต้องเตรียมความพร้อมเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนหมาหอนก่อนวันเลือกตั้งนะคะ